นอกเหนือจากโปรโมชั่นอื่นๆ คุณผู้ชมเขาก็ยังมีเรียกได้ว่าหลากหลายแบรนด์ดังหลากหลายมุมโลกอ่ะคือมารวมอยู่ที่นี่ มี Prism นี่คุณผู้ชมค่ะถัดมา Prism เขามีเซ็ตโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหนรอซื้อเอ็กโปปีหน้าไหมคะ เราจะบอกว่า เขามีให้ลองฟังด้วยที่น้องๆพาไป อันนี้แค่ตู้โชว์เท่านั้นนะ เยอะจัง คันนี้คันนี้คันโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียตกเดี๋ยวเฮียจะตกเดี๋ยวเฮียจะตก
เฮ้ยกระบะขนของได้เหมือนเดิม
ครับ
ถูกต้องคือหนูเห็น
วิธีการใช้งานเหมือนเดิม
system ข้างหลังสวยมาก
อืม
หนูเห็นอยู่ในนี้
ฉันนึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
ภายนอกเนี่ยเป็นรถกระบะแต่เปิดมาเนี่ยเป็นแบบว่าหอเนี้ยเออ
โอ้และแถมยังนั่งได้ด้วยนะยังใช้งานได้ปกติมากเลยอะแต่ว่าแผงมีแบบสร้างวิวแผงขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ อืม ใช่ครับใช่
คันนี้มีการจัดวางยังไงบ้างอะคะ
โอ้โห
ก็การจัดวางเนี่ยคันนี้เลือกจัดเป็นระบบ bi-amp นะครับโดยใช้แอมป์ของ Prism ตระกูล เอส คิว Series นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Prism
ค่ะ
นะครับจุดเด่นมันก็คือมีขนาดที่เล็กนะครับจะติดวางทุกตำแหน่งของรถเนี่ยสามารถจัดซ่อนแล้วก็วางลงตัวได้อย่างง่ายดายนะครับ
อ
แต่ว่ากำลังขับเนี่ยสูงเกินตัวนะครับ
ืม
ขับลำโพงของ Prism นะครับรุ่น เอส เอ็ม หกสองหก ที่เป็นแยกชิ้นสองคู่นะครับพร้อมกับ Subwoofer ของ Prism รุ่น พี เอส ดับเบิลยู สิบ สองดอกนะครับโดยด้านหลังเนี่ยเรา built-in ขึ้นมาใหม่หมดนะครับก็มีการออกแบบตู้นะครับขึ้นมาแล้วก็มีการติดตั้ง sub เข้าไปในตู้นะครับออกแบบเป็นตู้ pod นะครับซึ่งตัว sub แล้วก็ตัวตู้เนี่ยหันทิศทางออกด้านหน้า
อื
นะครับเพื่อ
ม
mid bass นะครับแล้วก็ sub bass ย่านลึกๆเนี่ย มันจะตกที่ข้างหน้าได้เร็วนะครับทำให้เบสออกมา up front ได้ดีนะครับ
อ๋อ
ครับผม โดยแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยแล้วก็มีการดีไซน์ใหม่นะครับให้มันสามารถนั่งแล้วก็สะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห ครบเลยอ่ะตอนนี้เล่นอย่างดื้อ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 
ครับ
ราคา
กี่แสนกี่แสนกี่แสน
ก็อันนี้
เฮ้ย
อันนี้เป็นชุดนี้ครับอันนี้เป็นชุดนี้ครับครับ
ทำไมหมื่นกว่า อันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้ที่ติดตรง
สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าที่เห็นในชุดหมื่นกว่าบาทเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ในชุดหมื่นกว่าบาทนี่ก็คือสามารถติดตั้งได้ด้วยก็คือรถของเราเนี่ยที่เราโชว์มาสิบห้าคันจริงๆแล้วเนี่ย ทำไมแต่ละคันเนี่ยมันถึงฟังได้สอง system หรือสาม system
นั่นน่ะสิ
นะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องเอ่อออกแบบมาเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ย ได้ฟังในรถคันเดียวเนี่ยฟังได้ สองถึงสาม ชุดเนี่ยเพราะอย่างที่เรียนว่าความต้องการของลูกค้าไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ลูกค้ามาฟังชุด สามหมื่น กว่าบาทนะฮะแต่พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราติดเนี่ยมันแพงมันหนักไปหรือเปล่าถ้าไม่มีชุดย่อมๆกว่านี้มันจะเสียงเป็นยังไงนะครับในแต่ละเซตแล้วก็ในแต่ละความชอบของแนวเสียง
หนูจะบอกว่าเฮียเป็นแบบ
นะครับ
เฮียจัด choice มาให้ด้วยอ่ะ
คือ
มี A B C ให้เลือกด้วยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่แปลกไม่แปลกใจอะว่าทำไมถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เออหนูว่าก็จริงนะเพราะ
ทำไม
ไม่
คนถึงรักอ่ะ
ว่าหนึ่งคันอ่ะ
ไม่เฮียเฮียเขาเป็นแบบนักธุรกิจแบบว่าคือวางแผนแล้วคิดมาแล้วแล้วเข้าใจลูกค้า
เราไม่เอาเปรียบด้วย
คือการทำงานเนี่ยมันเราเราคิดว่าตัวเราเองไปลูกเป็นลูกค้านะฮะเราไปใช้บริการไปทานอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่เขาเข้าใจอ่ะ
คือเราดูความต้องการของเราเป็นหลัก
อืม
นะฮะใช้ความรู้สึกเราเวลาเราจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นกันเวลาเราทำธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องคิดถึงลูกค้าเหมือนกันว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยความต้องการเขาเนี่ยเขาชอบแบบไหนต้องการยังไงนะครับเราก็พยายามที่จะ นำพวก system ต่างๆเนี่ยนำมาตอบโจทย์นะฮะตามที่ลูกค้าเขาชอบเขาต้องการนะครับ
พอคนขับกระบะบางทีก็อาจจะแบบว่าอ่ะคนหาเช้ากินข้ามอาจจะจัดเซตสักประมาณนี้ก็โอ้โห
โทษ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 ฉันจะบอกนะว่ากระบะส่วนใหญ่อะแสนขึ้นนะจ๊ะ
เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่เนาะ
ฉันบอกว่าอัตรากำลังจ่ายเนี่ย
ครับ
กับคนขับกระบะเนี่ยจะเป็นพ่อค้า
เยอะใช่ไหม
พ่อค้าเนี่ยจะจ่ายเงินสด
งั้นที่หลังเราเราไม่ต้องมองแล้วนะลดระดับแบบคอร์สลดระดับ
ไม่เธอไม่ต้องไปมองรถกงรถเก๋งให้มองรถกระบะไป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 ดูอีกหนึ่งคันหนูขอให้เฮียจัดเด็ดๆอีกหนึ่งคันสำหรับลูกค้าอีกหนึ่งกลุ่มดีกว่ามา
เอาเป็นไฮไลท์เลยกันสุดท้ายครับผมครับ
ไฮไลท์ไปดูกัน
มาถึงคันนี้พี่แป้ง
คันนี้นี่เฮียเหมาะสำหรับลูกค้าประมาณไหนคะค่าเยอะไปไหม
ก็
เยอะ
ก็คันนี้นะครับถือว่าเป็นรถ พี พี วี ที่ อเนกเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะครับเป็นเป็นรถครอบครัวที่เหมาะกับอเนกประสงค์ในเรื่องการใช้งานประจำวันหรือว่าจะไปลุยออกท่องเที่ยวระยะไกลๆเนี่ยก็เป็นรถที่เหมาะสมนะครับ
ขับในเมืองก็ได้ ขับไปเที่ยวก็ดีเอาไปลุยในป่าก็ทำได้มั้งอ่ะ
ใช่ ใช่ ครับ ถูกต้องครับครับ
ลุยป่าได้
แล้วแล้วรถคันนี้นี่ติดติด
ครับ
ตั้งอะไรไปบ้าง
ติดอะไรไปบ้างคะ
ก็คันนี้เลือกใช้แอมหลอดของ Prism นะครับ
แอมหลอด
ขับกลางแหลมของ Garden Audio ซึ่งเป็นลำโพงของเยอรมันนะครับ
โอ้
แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็ใช้เป็นแอมของ Prism หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เป็น class D ขับ Subwoofer Garden นะครับโดยที่แอมทั้งสองเครื่องเนี่ยก็ถูกติดตั้งไว้บริเวณหลังเบาะแถวหลังสุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการออกแบบตู้ sub ซึ่งออกแบบเป็นตู้ปิดที่มีขนาดบางมากๆนะครับ เข้ามุมอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับ
อันนี้คือตู้แล้วนะ
ใช่ครับคือลูกค้าท่านนี้ต้องการติดตั้งแบบโชว์งานซาวแบบสวยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นท่านผู้ชมที่มีรถอยู่แล้วไม่อยากให้อะไรมันออกมาเกะกะด้านหลังมากเนี่ยก็สามารถออกแบบแค่ตู้
จ้ะ
sub โดย power amp ทั้งสองเครื่องเนี่ยเราสามารถนำไปติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เบาะหน้าได้นะครับ ข้างหลังก็จะเรียบๆนะครับ หรือว่าต้องต้องการโชว์ก็แบบนี้ได้เลยนะครับ
คือตู้ซับแค่เนี้ย
system นี้ก็ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ
เอาเป็นว่าให้เฮียฝากดีกว่าค่ะว่ารถทุกคันที่อยู่ในนี้ หรือความต้องการต่างๆ สามารถไปจบได้ที่ไหนคะ
ครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่มาชมงานไม่ทันนะครับ ก็สามารถที่จะไปฟังรถเหล่านี้ได้นะครับ ที่ Rocket Sound สำนักงานใหญ่นะครับ ซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยก็จะจอดอยู่ที่โชว์รูมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปลองฟังนะครับ ลองสัมผัสเสียงจริงๆในรถได้นะครับ เพื่อที่การตัดสินใจของคุณเนี่ย จะได้ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าได้ฟังของจริงก่อนติดตั้งทุกคันนะครับ
โอ้โห และนี่คือ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทา
สร้างความสุขทุกเส้นทาง
ง
วันนี้ขอขอบคุณเฮีย
ขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปดูบูธอื่นกันบ้างนะ
ไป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 
ไปดูซิว่าบูธอื่นเขาเป็นยังไง
อยากอยากดูพิตตี้อยากดูพิตตี้
อยากดูพิตตี้
ใช่
พี่แม่อยากรู้ว่า
อันนี้พูดแทนคุณผู้ชมไง
อยากดูพิตตี้คุณผู้ชมแบบว่าส่งกระแสจิตมาพิตตี้
อ๋อ
ตื่นเลยตื่นเลยตอนแรกจะจะเพลียหลับอยู่แล้วจะเพลียหลับอยู่แล้ว
มาพิตตี้มา ตื่นเลย
เป็นฉันฉันหลับไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
หมื่นกว่าสองหมื่นสามหมื่นได้เครื่องเสียงขนาดเนี้ยฉันหลับไม่ได้
เออจริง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 ค่ะคุณผู้ชมไปดูพิตตี้ดีกว่า
โอเคกันพอแล้วพอแล้วสาระพอแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งโพสอย่าเพิ่งโพสแซ่บอ่ะแซ่บอ่ะ
อะไรคะอะไรอะไรอะไร
สัมภาษณ์หน่อยสวัสดีค่ะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ชื่อมีนาค่ะ
อยู่บูธไพโอเนีย
ใช่อยู่บูธ Pioneer Rocket Sound ค่ะ
สัดส่วนเท่าไหร่บอกมาสิ
สามสี่ยี่สามสามสิบสามค่ะ
อ๋อ
วันนี้เราอยู่ที่บูธเครื่องเสียงติดรถยนต์ใช่ไหมอยากจะให้เปรียบตัวเองเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์
อยากแล้ว เลือกมาหนึ่งอย่าง
คิดว่าตัวเองเป็นอะไร เป็น sub ละกันค่ะ
ทำไมอ่ะ
คนชอบแบบกระแทกกระทันค่ะ
โอ๊ย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโดนัทนะคะ เป็น เอ็ม ซี ของ Pioneer กับ Rocket Sound ค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำค่ะ เป็นพริตตี้ของ Rocket Sound ค่ะ
ถ้าเปรียบตัวเองเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์จะเป็นเครื่องเสียงอะไร
ไอ
เหตุผลด้วย
เป็นอะไร เป็นลำโพ
เออเป็นลำโพงแล้ว
ง
ลำโพงลำโพงทำไมอ่ะ
กัน เสียงดีค่ะ ยิ่งลำโพง Rocket Sound เนี่ยยิ่งดีเป็นพิเศษค่ะ
เออ
เสียงดียังไง
ก็ไม่รู้สิคะเวลาดึกๆ ข้างห้องจะบอกว่าเบาๆหน่อย
เออ
อยากได้ยินเสียงนั้นจังเลย
เสียงดีๆยังไงอ่ะ
เออ
ไอ้คนค่ะ
อีกคนนึงนะคะ
อะไรดีอ่ะ ใหญ่มั้ง
เอ้ยอะไรเราลำโพงใหญ่
เออ ลำโพงใหญ่
อ๋อ ดอกใหญ่
ลำโพงใหญ่
ไง โอ้โหแบลเวอร์นึกว่าตุ๊กตา
พูดนี้แบบ
น่ารักอ่ะ
ลูกตุ๊กตา
คอนเซ็ปต์ เอวี ไง
ใช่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 
เออแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กติ๊กค่ะ
ตุ๊กติ๊กจากบูธมิลาด Audio แต่ว่าวันนี้มาเป็นตัวแทนของ Pioneer นี่
แต่ก่อนอื่นนะอยากสแกนบาร์โค้ด คิว อาร์ code ตัวนี้มากเลยอะ
เอ อโอ้ยเข้าใจติดอ่ะ
ทุกทุกคนคงอยากเป็นหนูอะเออ
คำถามคำถาม
คำถาม ถ้าเปรียบตัวเองเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์จะเป็นอะไรเพราะอะไรเอ่ย
ค่ะ
จะเป็นลำโพงค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลำโพงมันเสียงดังแล้วเวลามันดังมันก็สั่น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 ด้วย
อ้ายสั่นอีกทีได้ไหมอ่ะ
ขอขอท้าสั่นอีกหนึ่งรอบสั่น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 
มันสั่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 นค่ะ คุณผู้ชมคะไปดู X Girl กันค่ะ
Through every shadow, as I'm falling, you rescue me.
ค่ะ เกตกัญญารัตน์เทพพิบาลนะคะ วันนี้มาถ่าย Sound Mobile ค่ะ คอลัมน์ X Girl ฉบับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ
It never mattered that we're changing. I feel you rescue me. Light on the water, your soul fills the
สไตล์การแต่งตัวเวลาไปเที่ยวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็กางเกงยีนขาสั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะเซอร์
fills the sea.
อุ้ยเมื่อยมากอ่ะ
ฮะถอดกันอย่างนี้เลย
เพื่อคุณผู้ชมไงเราก็เดินทั่วงานเลย
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์พริตตี้สวยๆมาครบถ้วนเลยสำหรับวันนี้
แต่ก่อนอื่นเรามาขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกันก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเครื่องเสียงติดรถยนต์เอาไพ
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย
ขอขอบคุณร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ ยู ดี ซี อุดมชัย car Audio
ขอขอบคุณค่ะร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความส
ทุกเส้นทางค่ะ
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์วิราช car Audio World Champion
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์โดมิเนชั่น
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์
โอไลออ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม
น
แล้วคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมติดตามแฟนเพจของเรานะคะ search คำว่า Xsursound ค่ะ พวกเราสามคนรอพูดคุยกับคุณผู้ชมอยู่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
และ และสำหรับเทปย้อนหลังของเรานะคะร้อยกว่าเทปสามารถดูได้แล้วใน YouTube นะคะ search คำว่า Xsursound เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เจอเราเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
อาทิตย์ห้าทุ่มถึง
ห้าทุ่มถึง
ถึง
เที่ยง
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 คืน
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 ทางช่อง
ทาง
ทางช่อง
Speed
Speed
Speed Channel True Vision หกเก้าหนึ่งสำหรับคืนนี้
Channel
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ